หากทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้และการเรียนรู้ต้องลงมือปฏิบัติถึงจะเข้าใจว่ามันใช่หรือไม่ สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผมเช้าวันนี้ อยู่ที่โคกหนองนาของผมเหมือนเดิมครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็น นี่ครับเห็นหินเห็นอะไรไหมครับหินศิลาแลงต่างๆทั้งหลายผมขุดนี้จอบนี่แบบนอนอย่างนี้เลยเสียบไม่ลงนะครับ ดินมันจะเป็นแบบหินนี่ครับหินแบบนี้เลยเนี่ย ชัดๆเลยครับหินอย่างเงี้ย อันนี้คือก้อนใหญ่อันนั้นคือก้อนเล็กๆตามมาแล้วนะครับได้ไปดูหลายๆพื้นที่นะครับบางพื้นที่นี่เขา ปลูกทุเรียนแล้วแบบนี้ขึ้นนะครับผมก็เลยอยากที่จะลองดูครับ เมื่อวานได้ไปซื้อต้นทุเรียนมาห้าต้น ลงไปแล้วข้างๆรอบๆบ้านพื้นที่ที่ต่างกัน สองต้นข้างบ้านต้นหนึ่งหน้าบ้านต้นหนึ่งวันนี้จะมาลงที่โคกหนองนาเพราะว่าเห็นสภาพ มันเป็นชั้นหินครับนั่นหินแบบนั้นตรงนั้นก็จะลงต้นหนึ่งครับคิดไว้นะครับตั้งใจไว้เลย เนี่ยตรงนี้ขอบตรงนี้จะเป็นต้นหนึ่ง นะครับแล้วก็ ฝั่งทางด้านนู้นนะครับนู่น ก็จะลงสักหนึ่งต้น ลองดูครับเพื่อที่จะให้มันรู้ว่ามันใช่หรือไม่แล้วก็ สิ่งที่เราไปเจอหลายๆที่มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนี้สุดท้ายถ้าไม่ลองด้วยตนเองคงจะไม่เข้าใจ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดว่า เราเรียนมันต้องมีการปฏิบัติไม่ได้ต่างอะไรจากผมนะครับผมก็ชอบที่จะแบบท้าทายและเนี่ยครับที่เขาให้ผลิตภัณฑ์มาก็อยากจะลองเหมือนกัน เขาบอกว่ามันเป็น สารชีวภาพ ทุกๆครั้งเนี่ยผมก็จะลองดูอย่างเช่นวันนั้นทุเรียนมันเกือบจะยืนต้นตายผมก็ลองมาใช้ดูรอดูผลครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะต้องรอดูผลเหมือนกันครับทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้ครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นทางใบ ก่อนที่จะมีการปลูกเนี่ยครับ เอามาฉีดแบบนี้ เนี่ยลองดูครับลองดู ว่ามันจะเป็นยังไงอืม ลองดูกับพืชได้หลายชนิดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะพวกเนี้ยลองดูว่าถัดจากนี้ ผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์หรือแม้กระทั่งหนึ่งเดือนเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำไม่ต้องใช้ผสมกับไอ อะไรนะ สารจับใบครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ประเภทนี้เขา ออกมาแล้วในเรื่องของสารจับใบผสมกันมาแล้วนะครับไม่ต้องมีแบบนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไงกับทุเรียนที่จะปลูกบริเวณโคกหนองนา ที่เป็นแบบนี้ผมมั่นใจได้ว่าตรงนี้มีน้ำแน่นอนครับ ก็จะเห็นขอบบ่อนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีในเรื่องของหินนะครับที่ไปดูได้หลายที่เขาก็พูดตรงกันนะครับว่าถ้าในกรณีที่มันเป็นหินแบบนี้ มันค่อนข้างจะโอเคนะนี่ครับเวลาขุดมา ได้ยินเสียงหินครับนี่ โอ้โห ขุดไม่ลงด้วยครับนี่ ขุดมาก็เจอแต่หินแบบนี้เลย แล้วจะยังไงนี่ครับโอ้โหก้อนเบลือเบลาเลย ฮะโอ้ แค่ขุดปูนก็ลำบากแล้วครับ ปูนขึ้นมาแบบนี้ครับ มีแต่หินทั้งนั้นเลยเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อย พูนขึ้นมาใหม่เรื่อยๆปีละครั้งสองครั้งครับ ปีแรกเอาแค่นี้ก่อน นี่เราจะปลูกตรงนี้แหละ พอปลูกเสร็จก็จะวางระบบน้ำให้นะครับ ระบบน้ำผมคิดว่า น่าจะสมบูรณ์ นะก็จะเป็นอย่างนี้ คงจะต้องรอดู ว่าปลายทางของความสำเร็จมันจะเป็นยังไงหรือ มันจะไม่สำเร็จ นะครับแล้วก็ ต้นทุเรียนที่ผมจะปลูกเนี่ย มันจะเป็นแบบ เสียบข้าง ถึงสามต้นเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ ที่ไปเห็นเมื่อวานมาเนี่ยเสียบข้าง สามต้นเลยครับ เป็นแบบนี้ เรา ต้องแกะถุงพลาสติกออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแน่นมันจะรัด ถามเจ้าของแล้วก็บอกว่ามันติดแล้วนะครับก็สามารถที่จะ แกะออกได้ครับ ก็ปลูกใกล้น้ำขนาดนี้ถ้ามันไม่รอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็น ทุเรียนเสียบข้างครับเขาจะใช้ สามรากเลย ก็อยากจะได้แบบนี้แหละครับอย่างน้อยๆมันจะได้ ช่วยกันดึงสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงลำต้นของเขานะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้น มันคือการเรียนรู้ครับ เราก็ต้องลองนะครับ ถ้าเราจะเชื่อแต่เขาเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจ ต้องลงมือปฏิบัติครับจะได้เห็นแล้วก็ผมก็จะพาทุกคนได้มาปฏิบัติปฏิบัติให้ได้ดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เสียบข้างเลย ดูแผลกันครับว่ามันเป็นไง ติดแล้วเขาจะใช้เป็น ทุเรียนบ้านนะครับทุเรียนป่าผมก็ไม่แน่ใจว่าทุเรียนพันธุ์ไหน นะครับเห็นเจ้าของร้านบอกว่าทุเรียนพันธุ์เนี่ยรากมันจะหากินเก่งเหมือนกับมะม่วงกะล่อนอะไรนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้ เสียบข้างดู ติดแล้ว นะครับดูใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับเขาจะเสียบข้างแบบนี้นะครับ มันก็จะติดนะครับ แผลมันก็ติดแล้วมันก็จะใช้แทนที่มันจะมีรากเดียวครับตอนนี้จะมีสามรากเพื่อที่จะดึงขึ้นมาช่วยกันในการที่จะ หาอาหารให้ต้นแม่ที่จะเจริญเติบโต วันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นการเสียบกิ่งครับ อันนี้เสียบกิ่งเข้ามา พันหมอนทองครับแล้วก็ไอ้ลำต้นข้างล่างนี้เป็นทุเรียนบ้านนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ดินแบบลูกรังแบบนี้ครับหิน เยอะแยะแบบนี้สิ่งที่จะใช้นั่นครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราว่ากัน นี่เราจะปลูกก็ คงจะเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ มาลอง อันนี้ก็ฉีดลงไปแล้วเมื่อกี้ฉีดอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับเพื่อความมั่นใจนี่ครับ ใส่เลยลองดูสิ สองร้อยห้าสิบบาทแต่ละต้นถือว่าเป็น หนึ่งบทเรียนถือว่าเป็นการลงทะเบียนการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ใช่เพียงแค่ฟังจากเขาเท่านั้น แต่เราทำเลย นะครับมันจะได้รู้ว่าอ๋อแบบนี้เราเคยทำแล้วและที่สำคัญที่สุด ก็ต้องมีการทำซ้ำๆด้วยนะครับ แล้วก็ดูว่าต้นไหนที่มันใช่หรือไม่ใช่บ้างไม่ใช่ว่าเกิดว่าเราทำครั้งเดียวแล้วปล่อย นะครับบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รู้เหตุผลจริงๆว่ามันคืออะไรบางครั้งมันอาจจะตายเพราะขาดน้ำหรือบางครั้งมันอาจจะตายเพราะ หลายๆอย่างก็ได้ครับ เราก็ไม่แน่ใจ ใส่ลงไปเอาแค่นี้ก่อนนะครับถัดจากนั้น ผ่าตรงนี้ครับ ตรงไหนถ้ารากถ้ารากของมันยัง ขดๆงอๆอยู่นะครับเขาก็แนะนำให้เราตัดนะครับ ดูครับว่ามีรากขดมีรากงอบ้างไหมเอามีครับ มีก็เด็ดออกเลยครับ มีไม่เยอะครับไม่มี ลองดูมันจะไม่มี นะครับโอเคลงได้นะครับ แล้วลักษณะการปลูกเนี่ยใบอย่างนี้ครับ เราจะต้องหันใบลักษณะที่เป็นแบบนี้ไปหาตะวันเพราะว่าจะได้รับแสงฝั่งด้านนี้คือฝั่งที่ตะวันออกก็จะหันมาด้านนี้ครับ การปลูกทุเรียนก็อย่างที่บอกครับว่าเขาเขาจะ เหมือนกับลักษณะของการพรวนดินที่เป็นรูปแบบของคำว่าโพนนะครับเพราะว่ารากของเขาจะหากินบนผิวดินนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยลงลึกเท่าไหร่นี่ครับหิน โหเยอะเลยฮะถ้าถ้าทุเรียนชอบหิน เราก็จะจัดให้ในพื้นที่หินเลยครับแบบนี้จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผสมผสานกันไป ไม่ลองไม่รู้ครับ แบบนี้เลย ครับปลูก ห้าต้นครับว่ามันจะเป็นยังไงมันจะรอดหรือว่ามันจะเป็นยังไง รอดูผลนะครับ โอ้ โหมีแต่หินเลยครับ ข้าง หินเยอะแยะเลย ถ้าเขาชอบหินก็จัดไปนะครับ โอเคครับสำเร็จไปอีกหนึ่งต้นแล้วครับ ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้ว อีกต้นหนึ่งผมก็จะเอาไปลงฝั่งด้านนู้นครับ เห็นนั้นต้นหนึ่งแล้วก็จะมี ฝั่งนั่นแหละครับว่าจะปลูกตรงนั้นเลยต้นหนึ่ง รอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงวันนี้วันที่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวานปลูกไปแล้วสองต้น วันนี้อีกสามต้น อีกห้าปี <laughs> หลังจากนี้คาดว่าจะมีทุเรียน ในสวน เกษตรผสมผสานผมแล้วกันนะครับสวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับสวัสดีครับ